วันนี้ญาติโยมมากันเยอะแต่เช้า อากาศก็เย็นสบายฝนฟ้าก็โปรยลงมา วันนี้ได้มีผู้ใจบุญ ได้มาทำบุญถวายทาน ให้กับคุณแม่รันจวนที่ ได้ฌาปนกิจศพไปเมื่อวันเสาร์ที่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ได้มาทำบุญทั้งคุณหมอทั้ง ญาติมิตรของเรามาถวาย ทำพิธีทำบุญให้ทาน นึกถึงผู้ ไปจากพวกเรา ความตายนี่ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลา 2-3 วันนี้ก็มาอารับเอาโลงศพ กันไปแทบทุกวัน ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะร่วม มาร่วมถวายโลงศพก็มานะเพราะว่าหลวงพ่อจะได้สั่งโลงศพจากกรุงเทพมา50 โลง เพราะว่าโลงศพที่สำรองเอาไว้เหลืออยู่ 5-6 โลงเองเดี๋ยวไม่ทัน ใครอยากจะมาร่วมถวายซื้อโลงศพก็มา จะได้สั่งเข้ามาทีละ50 โลง50 โลงจากกรุงเทพจาก โรงงานใหญ่ หมดไปแล้วประมาณ330 โลง มาร่วมกันมาช่วยกันคนละ100 200เราประมาณ 2,000 บาทนี่แหละ มีโอกาสใครอยากจะร่วมก็มาร่วม จะได้สั่งมาวัน จะได้เริ่มสั่งวันนี้แหละมาทีละรถทีละ50 50หมดไปหลายเที่ยว มาวันละ2วันละ3อาทิตย์เดือนละ20 กว่า มีโอกาสเราก็ได้ร่วมกัน ต่อไปก็จะได้พาคุณหมอพาไหว้พระถวายทาน เสียก่อน <coughs> ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาให้รู้กายรู้ใจรู้จักแก้ไขรู้จักพิจารณาปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาทุกอิริยาบถทุกลมหายใจเข้าออกเราต้องแก้ไขตัวเรา เม็ด ใส่ขนมนต์เด้ ไอ้คุณยายรันจวน ท่านได้ ไหวชนถึงแก่กรรม ลูกหลานก็ได้มาจัดงานศพอยู่ที่วัดป่าธรรมอุทยาน ท่านก็อยู่ที่สระบุรี พระพุทธบาท แล้วก็ ท่านก็พาลูกพาหลานมาทำบุญมาอยู่กับวัดหลวงพ่อตั้งแต่นานแล้วแหละรวม20 ปีแล้วแหละ ท่านก็พาลูกพาหลานเข้าวัดทำบุญให้ทานเป็นคนที่มีจิตใจเป็นบุญ จิตใจเป็นกุศลอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนท่านไม่ได้ลำบาก ลำบากก็ตั้งแต่กายที่เป็น โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเป็น โรค เบาหวานเหมือนกับหลวงพ่อนี่ละมั้ง แต่หลวงพ่อยังไม่ถึงเวลาไปเขารอให้รับใช้พี่น้องอยู่ ถึงเวลาก็คงจะได้ไป ท่านก็ได้ฟอกไตมานานแต่จิตใจของท่านไม่ได้ทุกข์ กายเนื้อของท่านแตกดับก็ขึ้นสู่สวรรค์แน่นอน เพราะว่าการดำเนินชีวิตของท่านตั้งแต่ อดีตอนาคตอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่ในกองบุญกองกุศล จนกระทั่งหมดลมหายใจก็ได้สั่งลูกหลานเอาไว้ ให้มาเผาที่วัดป่าธรรมอุทยานวัดของท่านเจ้าคุณ <coughs> แล้วก็ รวบรวมทุนทรัพย์ที่มีทั้งพี่ทั้งน้องทั้งของท่านเอาว่าให้ ก่อนที่จะจากโลกนี้ไปขอให้ได้ทำบุญใหญ่ ได้ใครมาร่วมบุญใครมาทำบุญด้วยก็ขอให้ถวายไว้กับทางวัดเพื่อที่จะร่วม สร้างพระมหาเจดีย์ใหญ่ ก็เป็นอานิสงส์ของท่านความปรารถนาของท่าน แล้วก็รวบรวม อานิสงส์บุญทานจากพี่น้องของเรา ได้ทั้งหมดประมาณ 299,999 เอาหลักเก้าเป็นหลักแล้วก็มีคุณหมอสถาพรได้ทำบุญ ใหญ่ ในการวางรากฐานเจดีย์ใหญ่ประมาณ1 ล้านบาท ก็รวมเป็น 1,299,999 บาท ถวายไว้ที่วัดป่าธรรมอุทยานในการสร้างประโยชน์สร้างอานิสงส์มากมาย นี่แหละอานิสงส์แห่งบุญพวกเรามีโอกาสพร้อมการเวลาเปิดพร้อม ก็ได้สร้างบุญใหญ่ได้สร้างอานิสงส์ใหญ่ วันนี้เห็นว่าเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินจะมา ยิงกล้องสองกล้องก็คงจะเสร็จ ส่วนการเคลียร์ที่ดินต่างๆก็ได้ประมาณสัก20 ไร่ ได้20 ไร่เจ้าของที่ดินก็ถวายด้วย ซื้อทีแรกขอซื้อ20 ไร่ ซื้อ15 ไร่ท่านขายให้ แล้วก็ทำบุญให้ด้วย10 ไร่ถวายให้อีก5 ไร่ ก็ ลาไป วัดกันจริงๆแล้วก็ ยังบีบเจดีย์อยู่ก็เลยมีผู้ใจบุญขอถวายซื้อที่ให้อีก15 ไร่ ท่านก็ทำบุญอีกไร่ครึ่ง ขายให้3 ไร่ครึ่ง ไร่ละประมาณเท่าไหร่นะ 750,000 ทั้งหมดเป็น20 ไร่ ก็ยังมีผู้ใจบุญอยากจะซื้อถวายอีกอยู่แต่ก็ขอหยุดไว้ก่อน เกรงใจเจ้าของที่ ก็เลยหยุดอยู่แค่20 ไร่ นี่แหละแรงบุญแรงอานิสงส์ของทุกคน มาหล่อหลอมรวมกัน เป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่20 ไร่นี้ก็ได้สร้างมหาเจดีย์ใหญ่ ในวันข้างหน้า แต่ว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ลดหนักรถขุดรถเกตรถไถก็คงจะมาขุดร่องน้ำทำคันคูทำรอบน้ำน้ำรอบเจดีย์ใหญ่ ขุดดินถมที่ มีโอกาสพวกเราก็ได้มาร่วมกันหลายสิ่งหลายอย่างเป็นบุญมากทีเดียวฝากเอาไว้ในสมมุติ ยังมีกำลังยังมีลมหายใจ ถ้าไม่ได้พัดพากจากกันก็คงจะได้เห็นเจดีย์ใหญ่ในวันข้างหน้า เป็นอานิสงส์ใหญ่อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุส่วนที่ท่านเสด็จมาประดิษฐานให้เหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาได้กราบได้ไหว้กัน ใครมาทันก็ทันไม่ทันก็เสร็จก่อน เทวดา ที่มีกายเนื้อเทวดาที่ไม่มีกายเนื้อก็มารวมพลังช่วยกัน หลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากๆทั้งเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดา ที่ส่งแรงกายแรงใจ อันนี้คุณยายรำรันจวนท่านก็ได้บอกกล่าวลูกหลาน ถ้าตายแล้วก็ให้เอามาเผาที่วัดมาอยู่ที่วัด ได้มาช่วยสร้างเจดีย์ที่วัด ญาติโยมที่ร่วมกันมา ก็ให้เอาร่วมถวายไว้สร้างเจดีย์หมดนี่แหละอำนาจแห่งบุญ ท่านจากไปตั้งแต่กายแต่ใจของท่านก็มีตั้งแต่ความสุข มองลงมาก็เห็น ความสุขของลูกของหลานพาลูกพาหลานดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ท่านก็ไม่ทิ้งบุญ ได้สร้างบุญสร้างอานิสงส์ตลอดเวลา มาที่นี่ท่านก็มา ร่วมบุญสร้างบุญตลอดพาลูกพาหลาน มาตลอด นี่แหละ ก็ได้คุณหมอสถาพรมาร่วมอีก1 ล้านบาท คุณหมอสถาพรนี่แหละเป็นเจ้าภาพเป็น เจ้าวัด คนที่ ซื้อที่ดินให้สร้างวัด เนี่ยเอายกมาถวายเลยก็ได้ ยกมาถวายเลยก็ได้ เอาเทียนมาให้สักเล่มสองเล่มเทียนมาให้สักเล่มสองเล่ม เทียนใหญ่ตรงนี้ก็ได้ มา ทำน้ำพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลบอกว่างั้น ถ้าใจเป็นบุญแล้วอะไรก็ดีถ้าใจไม่ดีข้างนอกดีถึงขนาดไหนใจของเราก็ไม่ดีเหมือนเดิมถ้าเรารู้จัก ถ้าใจของเราดีทำหรือไม่ทำก็ดีหมด อันนี้เจ้าภาพอยากจะให้ นำน้ำพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต เอาไปปะพรมสงฆ์ สถานที่ต่างๆในคำสวดคำอะไรต่างๆนั้นก็มีตั้งแต่ความเป็นสิริมงคล เอาวางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้โยมท่านใดอยากจะมาร่วมก็มารวมกันได้ คนละเล็กละน้อยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาร่วมบุญกัน เรามีโอกาสทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราเอาขันสักใบก็ได้มาตั้งเอาขันสักใบ เอาขันสักใบ ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเรา เห็นคนอื่นทำก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วยเราก็มีส่วนแห่งบุญ อำนาจแห่งบุญ หลายสิ่งหลายอย่าง ที่หลวงพ่อพาทำ ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ได้รับอานิสงส์จากพี่น้องเรา จากกองบุญน้อยๆก็เป็นกองบุญอันยิ่งใหญ่มหึมา ส่วนวันที่หนึ่ง มิถุนายนหรือวันวิสาขบูชาก็เหลืออีกประมาณสักเดือนนิดๆวันนี้วันที่เท่าไหร่ 25 เมษายน วันที่1มิถุนายนก็จะได้สร้างมหาทานใหญ่ เอา แกะอันนี้ก็ได้เอาแกะนะเอาแกะอันนี้ได้ สร้างมหาทานใหญ่ โดยการมอบทุนให้กับสถานที่ต่างๆพวกเด็กพิการ เด็กตาบอดเด็กออทิสติกทั่วทั้งขอนแก่น แล้วก็เด็กหูหนวก บ้านพักคนชรา สถานสงเคราะห์ หลายจังหวัด 2-3 จังหวัด ทั้งหมดประมาณ32กองทุน กองทุนละ 200,000 บาทที่ได้พี่น้องเรา มาร่วมกัน มาช่วยกัน ทั้งโรงเรียนที่ยังด้อยโอกาสอยู่ ก็ได้ประมาณ32กองทุนแล้วก็ได้มอบเครื่องฟอกไตให้ทางโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นแล้วก็ทางโรงพยาบาลน้ำพอง แล้วก็ได้ พิธีบวงสรวงบูชาองค์พระมหากษัตริย์ไทย ที่ท่านได้ ดูแลรักษาประชาชนของท่านลำบากมา ทั้ง5พระองค์มีการแจกทานที่ลานพระมหากษัตริย์ ในวันนั้นก็จะได้ทำบุญเลี้ยงพระทั้งจังหวัด เพน ญาติโยมท่านได้ปรารถนาที่จะมาร่วมบุญก็มาใครตั้งโรงทานก็มา กาดเปิดการเวลาเปิดสถานที่เปิด อย่าไปคิดว่าไม่ทำโอกาสเปิดน้อมกายของเราเข้ามา ก็จะเป็นบุญใหญ่เป็นอานิสงส์ใหญ่ของทุกคนฝากเอาไว้ในใจของเรา ส่วนการชำระสสางกิเลสเราต้องเจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ว่าท่านสอนเรื่องอะไร สอนเรื่องชีวิตชีวิตของเราประกอบด้วยอะไร อะไรคือ วิญญาณในกายเป็นอย่างไรขันธ์ห้าเป็นอย่างไรกายทำหน้าที่อย่างไร การที่จะเข้าไปทำความเข้าใจละกิเลสได้ด้วยวิธีไหนท่านชี้เหตุชี้ผลไว้หมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้รู้ให้เห็นต้นเหตุของการเกิดความ ทุกข์ได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นการสร้างบุญสร้างบารมีชำระสะสางกิเลส การทำบุญให้ทานก็เพื่อที่จะละกิเลส ละความยึดมั่นถือมั่นออกจากใจของเรา การเจริญสติเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเราต้องดำเนินอีก แต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความบริสุทธิ์ใจเรามีสัจจะ มีความบริสุทธิ์ใจต่อตัวเองหรือไม่ เรามีความขยันเรามีความรับผิดชอบการขวนขวายการฝักใฝ่การสนใจการวิเคราะห์ อะไรคือธรรมอะไรคือโลกโลกกับธรรมก็อยู่ด้วยกันสมมุติกับวิมุตติก็อยู่ด้วยกัน เราต้องศึกษาให้ละเอียดไม่ปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา แล้วพระพุทธองค์ท่านสอนเรื่องอะไรวิธีการไหนการสร้างตบะบารมีอย่างไรอย่างใจของเราเกิดความโลภเราก็ละความโลภ ด้วยการเอาออกด้วยการให้ใจเกิดความโกรธเราก็ดับความโกรธด้วยการให้อภัยทานอโหสิกรรม รู้จักแก้ปัญหาปัญหาภายนอกเราก็แก้ทั้งนอกด้วยละทั้งข้างในด้วย ทั้งธรรมทั้งโลกก็อยู่ด้วยกัน วิญญาณกับกายก็อาศัยกันอยู่จิตหรือว่าวิญญาณนี่แหละเขาหลงมานานเขาถึงได้เกิด เราต้องมาเจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลอยู่ที่กายของเรา ให้รู้ให้เห็นทำความเข้าใจให้ได้บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น หรือว่าพร่ำสอนตัวเรานั่นแหละท่านถึงเรียกว่าตนเป็นที่พึ่งของตน มีโอกาสแล้วก็มา ทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ตายหมดไม่ตายช้าก็ตายเร็วเพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง ช่วงที่ยังไม่ถึงเวลานี่แหละให้เราพยายามสร้างกุศลให้ มีให้เกิดขึ้นมองเห็นหนทางเดิน อะไรอกุศลก็ละเจริญกุศลดำเนินในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ละ จัดระบบระเบียบของความคิดอารมณ์ของใจ ให้ได้ขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี ช่วยกันหมดช่วยตัวเราให้ได้เสียก่อนแล้วก็ ล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะสู่สังคมยิ่งอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านนี่ ปัญหาก็เยอะเยอะก็รู้จักแก้ทั้งข้างนอกดับทั้งข้างใน นี่ปัญหาเขามีไว้ให้แก้ไข อะไรไม่ดีก็รีบแก้ไข จากภายในก็ล้นสู่ภายนอกความรับผิดชอบความเสียสละ การฝักใฝ่การสนใจการดำเนิน มองเห็นหนทางเดิน คำสอนนั้นมีมานานแนวทางนั้นมีมานาน การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันผ่านกันมาหมด แต่การลงมือชำระสะสางกิเลสต้นเหตุของกิเลสการเกิดการดับอันนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเรา ไม่ใช่ว่าวิ่งมาวัดให้เจ้าคุณละกิเลสให้ใช้การไม่ได้ ต้องบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น สมมุติภายนอกเราก็ขยันหมั่นเพียรรู้จักแก้ไขปัญหาตัวเราแล้วก็มันก็จะล้นออกไปสู่หมู่สู่คณะ อะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราต้องดูแล ไม่ใช่ว่าทิ้งมันละเกะละกะ ถ้าคนเราไม่ฝึกฝนตัวเองเราก็ยากลำบากหนักตัวเองแล้วก็หนักคนอื่นหนักสถานที่เสียเวลาเปล่า อะไรที่จะเป็นบุญเราก็ร่วมกันช่วยกัน ตรงปีหน้าละไม่ต้องสงสัยละปีหน้า เริ่มสร้างมหาเจดีย์ ก็เริ่มแล้วแหละเริ่มแล้ว อานิสงส์บุญใหญ่ได้เกิดขึ้นในแผ่นดิน ในตำบลสำราญในหมู่บ้านสำราญเพียพานในจังหวัดขอนแก่น อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากส่วนที่ท่านเสด็จมามากมาย มาให้มนุษย์เทวดาทั้งหลายได้กราบไหว้กัน ไม่เสร็จช้าก็ต้องเสร็จเร็วตราบใดที่มีการ ลงมือการกระทำ อาศัยอานิสงส์บุญของทุกคนอาศัยแรงบุญแรงศรัทธาของทุกคนมาร่วมกัน จากกองน้อยกลายเป็นกองใหญ่ ฝากเอาไว้ในโลกในโลกานี้ หลวงพ่อก็จะเป็นแค่เพียงสะพานเป็นทางผ่าน พาดำเนิน อีกสักหน่อยก็ต้องได้พัดพากจากกันไม่ได้พัดพากจากกันตอนเป็นก็ต้องได้พัดพากจากกันตอนตาย เพราะเป็นกฎของไตรลักษณ์กฎของความเป็นจริง คำว่าไตรลักษณ์ของพระพุทธองค์นั้นเป็นยังไงเราต้องรู้ ความเกิดความดับหรือว่ารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในวิญญาณเกิดเกิดดับดับนั่นแหละเห็นความไม่เที่ยงท่านถือว่าเห็นไตรลักษณ์ในขันธ์ห้าต้องรู้ตรงนี้ให้ได้ แต่บางคนบางท่านก็ควบคุมใจได้ แต่ยังสังเกตไม่เห็นเขาก็เรียกว่าสมถะ ปัญญาไม่รอบในกองสังขาร ปัญญาไม่รอบในดวงวิญญาณ มันมีตั้งแต่กิเลสหรือว่าวิญญาณต่างๆใจของเรานี่แหละมันก็หาเหตุหาผลมาปิดกั้นตัวเขาเอาไว้เหมือนกัน เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันถ้ากำลังสติปัญญาชี้เหตุชี้ผลจนใจจนปัญญาจริงๆเขาถึงจะยอมปล่อยยอมวาง หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนได้ทุกเรื่องอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆถึงจะมีความสุข ก็สุขอยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่กายเนื้อมันก็เป็นก้อนทุกข์ เราก็ต้องทำความเข้าใจยอมรับความเป็นจริงตรงนี้จนกว่าเขาจะแตกจะดับเหมือนกับคุณยายรันจวนท่านแสดงธรรมให้เห็น ตั้งแต่เกิด ความเสื่อมตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งจากเป็นเด็กเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ช่วงระยะเวลาที่จะหมดลมหายใจจากเด็กมามีครอบครัวมาสร้างฐานะ สร้างบารมีมา สร้างบุญมามากมายหมดลมหายใจก็ยังได้สร้างบุญต่อนี่แหละ บุคคลที่น่าจะเอาเป็นอย่างอย่าง พาลูกพาหลานดำเนิน ชีวิต ทุกคน บางคนก็สร้างสมมุติมาดี บางคนก็ สมมุติก็ลำบาก แต่จิตใจเราต้องแก้ไขเหมือนกับคุณหมอนี่แหละท่านสร้างสมมุติมาดี ไม่ได้ลำบาก พอมีข่าวยินข่าวที่ไหนท่านก็ได้ทำบุญใหญ่ทันทีแม้กระทั่ง ซื้อที่ดินสร้างวัดก็เป็นอานิสงส์ของคุณหมอ พระพุทธรูปหยกใหญ่ทั้งแม่กวนอิมหยกก็เป็นอานิสงส์ของคุณหมอ ทั้งสองท่านคุณหมอเดือนคุณหมอสถาพร กระทั่งได้กายก็ออกบวชช่วยเหลืออนุเคราะห์ทุกอย่าง แหละเป็นบุคคลที่น่าเอาเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่าง พวกเราก็แก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอะไรไม่ดีก็รีบแก้ไขทุกคนเกิดมามีบุญ บุญเก่าก็มีถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์บุญใหม่ก็ได้สร้างได้ทำสมมุติของเราอะไรขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไข ไม่เห็นแก่เกียจค้านไม่เห็นแก่ มัวเมาเล่นสนุกสนาน มองเห็นหนทางเดินแล้วก็รีบเดินให้ถึงจุดหมายไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วตราบใดที่เรายังเดินอยู่ เพราะว่าทุกคนก็ฝักใฝ่ในบุญฝักใฝ่ในหนทางดับทุกข์ จะไปมัวเมาเล่นอยู่ ก็ช้าก็ต้องพยายามนะอ่ะ พระเราก็จะได้นิมนต์สวด มนต์สักหน่อยเป็นสิริมงคล ไม่